อะไรถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นบ้าง
ก็อย่างที่หลายๆคนถามว่าวันนี้ก็อยากจะมาตอบว่าเป็นเรื่องจริงครับ เราก็ ผมกับน้องนายก็ได้แยกทางกันตอนนี้ครับ ก็เพิ่งได้ย้ายออกมาจากบ้านนะครับ
ห่างกันมากี่เดือนแล้วคะ
สามเดือนครับ แต่เพิ่งเพิ่งย้ายออกครับ ในในระหว่างสามเดือนนี้ก็พยายามที่จะ ปรับจูน พยายามที่จะคุยแก้ แก้ในเรื่องปัญหาที่ที่มันมีอะครับ ก็ มาถึงวันหนึ่งก็ตัดสินใจว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องถอยกันคนละก้าวอะครับ
หลายคนสงสัยถึงสาเหตุนะคะสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรอะคะ
คือต้องบอกว่าเราเราคบกันมาก่อนหน้านี้สามปี แต่งงานกันมาสองปี คบกันเนี่ยก็ ด้วยด้วยความรักนะครับ คือ แต่พอเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว อยู่ด้วยกันทุกวัน มันก็จะมีเรื่องของอาจจะ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน หรือว่าอาจจะมีด้วยช่องว่างระหว่างอายุ คือมันก็หลายๆอย่างที่เราก็ พอมันเกิดปัญหามันเป็นปัญหาที่มันสะสม เราก็พยายามที่จะแก้ไขพูดคุยกัน และสามเดือนนี้ที่ผ่านมาก็ ก็พยายามนะครับ ที่ที่จะ คุยกันและแก้ไขปัญหา มันก็ไม่ลงตัวสักทีอ่ะ มันก็เลย คุยกันว่าถึงเวลาแล้วว่าคนต้องเอ่อ ถอยกันมาคนละก้าวครับ
แต่ช่วงเวลาสามเดือนที่เราห่างกันนะคะมี มีพยายามที่จะแบบประคับประคองให้มันไป
ปรับจูนกันใหม่
รอดไหมอะคะ
ก็ก็พยายามครับ แต่ว่าก็พยายามแต่ก็ อาจจะด้วยผมทำงานหนักด้วย พอหลังจากโควิดเราก็ ผมเองก็ถ่ายละครสามเรื่อง อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะเจอกันเท่าไหร่ครับ แต่ก็พยายามครับ ก็ถึงอยู่อยู่ที่บ้าน อยู่อยู่ด้วยกันก็พยายามที่จะ ดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหม มันไม่ใช่ วันวันดีคืนดีตัดสินใจปุ๊บปั๊บและเลิกกัน มันก็มีช่วงเวลาที่เราต้องปรับจูนเข้าหากัน ก่อนที่เนี่ย สามเดือนผ่านมา มันถึงเป็นข่าวออกมาว่าเอ่อเราได้แยกทางกันนะครับ
ในการตัดสินใจ
คำว่าแยก
ในการตัดสินใจ เรื่องนี้ค่ะได้พูดคุยกับน้องนายน้องนายว่าไงบ้าง กับการตัดสินใจเลือกทางนี้
ก็เป็นการตัดสินใจ ระหว่างเราทั้งคู่แหละครับ
มันเป็นขอโทษนะคะมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ก็มันก็คงหลายๆเรื่องอย่างที่บอกมัน สะสมมาก็ ก็พยายามแล้วอะครับ ก็ต้องบอกใจหายเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าอย่างน้องนายมีการโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊กส่วนตัว คนก็
ไปตีความว่าพี่มีคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะในในบางประโยคควรจะตีความแบบนั้น
มองนะว่าเออว่าแบบ
คือน้องนายเขาชอบเขียนในพวกคำที่เขาเอามาคืออย่าไปใส่ใจกับตรงนั้นมากเลยครับเพราะว่า เขาจะชอบใช้คำ เอ่อเวลาเขาลงโพสต์ต่างๆนะครับเขาจะใช้คำที่แบบที่คนเขาชอบใช้อะครับคำ เขาเรียกว่าคำอะไรอะคำแบบ
คำคมโพสต์ต่าง
อ่าคำคมคำอะไรประมาณนี้ฮะ
มันมีผลกระทบต่อเราไหมคะสิ่งที่เขาโพสต์เพราะว่าเขาจะพุ่งเป้าว่า
คนเข้าใจผิด
อ๋อ
เฮ้ย
จริงๆผมไม่ได้ใส่ใจกับตรงนั้นมากแต่ถ้าถามเรื่องมือที่สามผมยืนยันตรงนี้ได้เลยครับว่าไม่มีแน่นอน
ทั้งสองฝั่งหรือเปล่าคะ
ก็ทั้งสองฝั่งก็ไม่ไม่มีครับคือไม่มีอ่า ผมอยู่นี่ อยู่ในวงการมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วหลายๆคนคงรู้จักผมมานานหรืออาจจะเพิ่งมารู้จักผม ตลอดเวลานี้มาที่ผ่านมาผมก็คบกับใครผมก็คบคนเดียวไม่เคยคบซ้อนไม่เคยมีข่าว ไปกุ๊กกิ๊กอะไรกับใคร เอ่อเพราะฉะนั้น ผมบอกได้เลยครับไม่ไม่มีเรื่องมือที่สาม
ๆการแยกทางในครั้งนี้ค่ะพี่เคลลี่มันเป็นเด็ดขาดแบบว่าเราจะแยกทางกันไปเลยหรือว่าตั้งหลักเพื่อที่จะมีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวกันได้อีกอะค่ะ
ในณณวันนี้ครับก็ได้ตัดสินใจว่าเราแยกทางกันนะครับคือ เราอยู่กันแบบพี่เป็นน้องดีกว่าในเมื่อเรา ปรับจูนเข้าหากันแล้วมันยังจูนเข้าหากันไม่ได้นะครับก็ในในวันนี้ต้องขอพูดว่าเราก็คง ต้องใช้ชีวิตแบบเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
การจบกันครั้งเนี้ยจบกันดีไหมหรือว่ามันมีอะไรที่มันยังติดค้างในใจกันอยู่ระหว่างเรากับ
อ๋อก็ดีครับก็ได้พูดได้ได้พูดคุยกันก็ก่อนที่จะตัดสินใจแยกทางก็ได้ไปทานข้าวได้ไปพูดคุยกันนะครับ
อย่างตอนนี้ก็คือแยกกันอยู่คือแยกบ้านกันคือพี่เคลลี่เป็นฝ่ายออกมาหรือว่ายังไง
ครับผมเป็นฝ่ายย้ายออกมา
อย่างที่พี่เคลลี่บอกว่าได้ขนของออกจากเรือนหอนี่คือยังไงครับออกเรือนหอนี่คือเราอยู่เลย
เรือนหออ๋อคือจริงๆบ้านก็เป็นที่ดินของของทาง อ่าทางน้องเขาอยู่แล้วแต่ด้วยการสร้างบ้านเราก็ได้ช่วยต่อเติมในการสร้างคือตรงนั้นเราไม่ได้ติดใจอะไรก็คือ <coughs> เราก็ย้ายเราเป็นผู้ชายนะเราก็ย้ายย้ายออกมา ข้าวของก็ไม่ได้มีอะไรคือเสื้อผ้ารองเท้าผมครับก็คือของของของเราที่เราใช้ที่คงไม่ให้ไป ไปแบบทิ้งไว้รกเกะกะบ้านนะครับ
สภาพจิตใจของพี่เคลลี่ตอนนี้มันโอเคขึ้นหรือยังคะหรือว่ายังอยู่ในระยะที่ยังทำใจไม่ได้อยู่
ก็ก็ลำบากอยู่อะครับใจหายอะครับก็เพิ่งย้ายออกมาก็ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ ก็ทำใจยากอะครับ
หลังจากออกมาจากเรือนหอแล้วค่ะจากบ้านเรือนหอแล้วยังมีโอกาสได้ติดต่อหรือพูดคุยกับน้องนายอยู่บ้างไหมคะ
อ่าได้คุยกับคุณแม่ครับ
ทางการที่
อย่าง
คือน้องเขาถ่ายละครด้วยช่วงนี้ครับก็เลยไม่
อย่างล่าสุดเหมือนแบบ ในคำสัมภาษณ์ของคุณแม่ว่าแบบเออแค่งอนกันอะไรอย่างเงี้ย
คือคุณแม่เขาก็อยากให้ ให้ผมหรือน้องน้องนายพูดดีกว่าครับ
แต่คือทำความเข้าใจกับทางผู้ใหญ่เรียบร้อย
ครับครับได้คุยตลอดเลยครับตลอดที่ที่ผ่านมาที่มีปัญหาที่เราพยายามปรับจูนเข้าหากันผมก็ คุยกับคุณแม่เขาทุกวันครับ กลับไปบ้านถ้าเจอคุณแม่ผมก็จะนั่งคุยกับคุณแม่ก่อนจะออกไป ทำงานผมก็จะนั่งนั่งนั่งคุยทุกวันเลยครับ
จริงๆเสียดายไหมคะเพราะว่าหลายคนมองว่าจริงๆคู่พี่เคลลี่กับน้องนายก็เป็นคู่ที่ค่อนข้างหวานแล้วก็น่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่ารัก
คือก็ผมจริงจังมากแล้วก็ตั้งใจมากกับการใช้ชีวิตคู่ครั้งนี้นะครับและการแต่งงาน คือเราตัดสินใจแต่งงานเราก็อยากจะอยู่กับคนคนนี้ไป ตลอดชีวิตนะครับก็ ก็มันก็ยากนะครับ
ช่วงสามช่วงสามเดือนที่ผ่านมามีการย้อนนะคะย้อนย้อนความคิดย้อนความทรงจำดีๆกันไหมคะว่า
แล้ว
อ๋อก็มีความทรงจำดีๆทุกวันนะครับ ทุกวันนี้ก็มีอาอาจจะเบลอๆนิดนึงนะครับมันก็เรื่อง หลายเรื่องนะครับที่ที่ต้อง ที่ผ่านมาที่เรา เราทั้งคู่อะก็ต้องมามันเป็นการตัดสินใจที่โอ้โหมันมันก็เป็นการตัดสินใจใหญ่อะครับ
แล้วทางน้องนายเองนะคะเราได้มีการสอบถามไหมว่าน้องเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ก็เป็นห่วงเป็นใยตลอดนะครับก็ ก็อย่างที่บอกก็รู้ว่าเขาก็ถ่ายละครอยู่ครับก็ได้คุยกับคุณแม่เขาก็เขาถ่ายละครเราก็ไม่อยากไปไปไปรบกวน อ่าน้องเขาครับ
หลังจากนี้พี่เคลลี่วางชีวิตจะยังไงต่อคะจะ move on ต่อไปไหมจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้ไหมหรือเข็ดกับความรักอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะมัน มันมันมันเพิ่ง ย้ายออกมา <laughs> เพิ่งเกิดเหตุมันก็คงยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยครับคือ คือผมคิดว่าการแต่งงานครั้งเนี้ยคือมันยังโหมันยัง ใจหายอยู่อะอย่างที่บอกมัน เราเราตั้งใจมากกะจะมีครอบครัวคือ วางไว้ว่าปีนี้แหละ อาพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ ก็ยากอะยากที่จะมาพูดด้วยครับ
ให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างคะให้มันรู้สึกดีผ่านในแต่ละวันไปได้
อ๋อก็เราก็นึกถึงแต่สิ่งดีๆที่ เราสองคนเคยผ่านมาด้วยกันนะครับคือน้องก็เป็นคนน่ารักนะครับคือ เราใช้ชีวิตเรามีเรื่องดีมากกว่าเรื่องแย่ครับ อ่าแล้วก็มี เพื่อนฝูงพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นกำลังใจให้ให้เราอะครับคือ แล้วก็ครอบครัวเขาด้วยครับครอบครัวคือพ่อแม่เขาน่ารักมากคือที่ผมตัดสินใจครั้งนี้ที่จะแต่งงานแล้วเข้าไปอยู่ ร่วมกัน คือผมรักพ่อแม่เขามากพ่อแม่เขาเป็นคนดีมาก อ่ารักผมเป็นลูกคนหนึ่งผมนั่งคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญกับการใช้ชีวิตคู่ ผมก็รู้สึกต้องขอบคุณนะครับที่ เราได้มีโอกาส ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาอะครับ
ขอโทษนะคะพี่เคลลี่เสียดายไหมคะ เพราะว่าความรักครั้งนี้พี่แบบเต็มที่มาก
ให้เสียดายผมไม่ใช่คำว่าเสียดายอ่ะมันเสียใจ คงไม่ได้ใช้คำว่าเสียดายครับเพราะว่าไม่มีอะไรน่าเสียดายครับคือ อย่างที่บอกมันมีเรื่องดีๆมันมีเยอะครับ
คือยังสามารถพบปะเจอหน้าพูดคุยกันได้ไหมคะกับน้องนาย
ได้ได้สิครับ ก็ก่อนที่จะออกใหม่นี่บอกก็ได้ไปคุยกันได้ทานข้าวกัน ก็เป็นการตัดสินใจร่วมกันนะคือถ้าอยู่ต่อไป เดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติดเดี๋ยวมันคือถอยถอยกันมาก่อนนะครับแล้วก็ ดูซิว่าให้ต่างฝ่ายต่างต่างใช้ชีวิต อยู่อยู่คนเดียวก่อนแล้ว คือตอนนี้อย่างที่บอกความรักมันก็คงได้แค่เป็น เป็นพี่เป็นน้องอะครับ
ก่อนหน้านี้ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันไหมคะ
ไม่ได้จดคือเคยเคยไปเขตแล้วแล้วจะไปจดพอไปคุยแล้วผมก็ไปบอกว่าผมแบบถือสัญชาติอเมริกา เขาก็บอกอุ้ยให้ไปคุยกับสถานทูตก่อนมันเรื่องมันจะยุ่งยากนิดนึง พอจะไปคุยกับสถานทูตแล้วมันก็หลังจากนั้นมันก็เกิดเรื่องโควิดก็เลยไม่ได้ไปสักทีนี่ขนาดพาสปอร์ตผมหมดอายุผมก็ยังไม่ได้ต่อครับแต่มีความตั้งใจที่จะที่จะจดอยู่แล้วครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาส
ยังเป็นห่วงนายน้องไหมคะ ในวันนี้เราอาจจะไม่ได้ดูแลเขาแล้ว
ก็ ก็เป็นห่วงก็ ก็หลายเรื่องอะครับคือเรื่องงานเรื่อง การดูแลคือ เอาเป็นว่าอย่างอย่างน้อยเรา เราได้อยู่บ้านเดียวกันแม้เราจะอาจจะห่างกันมาสามเดือนต้องบอกว่านอนคนละห้องกัน แต่เราก็ได้อยู่ อยู่ใกล้ใกล้ตัวเราก็ได้มีอะไรเราก็ยังพอแบบ อ่ะ เราก็อยู่นะมาคุยได้หรือมีอะไรให้เรา ช่วยเหลือเราก็ช่วยได้เอ่อแต่วันนี้เราได้ออกมาอยู่คนละที่กันแล้วมัน มันก็ คิดอยู่ตลอดเวลาครับ
กำลังใจจากคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างครับพี่เคลลี่
ดีครับก็มีมีแต่คนให้กำลังใจก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ตอนนี้ตอน ตอนนี้อยู่คนเดียวมีร้องไห้มีเสียน้ำตาบ้างไหมคะ
มันก็ มันก็ต้องมีอะนะมัน มันมันมันก็ต้องมีอะครับ
อยากบอกอะไรกับแฟนๆไหมคะที่เขาก็ยังให้กำลังใจพี่แล้วก็ทั้งคู่เลยอะค่ะ
ก็ ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวก็อยากให้เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วย อย่าไปคิด ไอ้การที่คนสองคนน่ะต้องมาแยกทางกันมัน มันเป็นเรื่องน่าเสียใจแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ เจ็บทั้งคู่อะครับ ผมก็ไม่อยากให้ บางบางคนที่ไม่ <coughs> ไม่รู้จักเราสองคน ไม่อยากให้ไปคิดไปในแง่ลบหรือไปสนุกกับการคอมเมนต์คำพูดมันมันก็กระทบกระเทือนถึงจิตใจ แค่นี้มันก็เสียใจ มากแล้วครับ แต่ก็ได้กำลังใจเยอะจากก็แฟนๆด้วยก็มัน ก็เพิ่งเป็นข่าวมาสองวันน่ะเนาะ คือก็ จริงๆผมว่าอย่างที่บอกผมก็มึนๆไม่รู้จะพูดอะไร แต่ก็หลายคนก็ถามไงจริงไม่จริงก็ต้องออกมา แจ้งนะครับว่าก็มันก็เหตุการณ์จริงอะครับ
ตอนนี้ครับถามถึงอายุห่างกันสองปีมันมีผลกับ
ก็ก็คงมีด้วยแหละคือตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะมีนะครับคือคนเรา อายุผมว่า ผมไม่ได้มองตรงนี้ต้องบอกว่าการที่ผมไปคบกับคนเด็กกว่าไม่ใช่ว่าผมไปมองว่าโอ๊ยผมต้องคบกับเด็ก มันมันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฟสคือ โชคชะตาที่ต้องมาเจอกันที่ต้องมาคบกันไม่ได้คิดว่าอุ้ยผมจะคบกับคนที่อายุน้อยเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งส่วนมากคนที่อายุใกล้เคียงกันเขาก็จะมีแฟนหรือมีลูกแต่งงานกันไปแล้วมันก็ เราก็มีโอกาสที่เจอคนน้อยอะนะเนื่องจากเราก็ทำงาน ที่ผ่านมาผมก็ทำงานเกือบเจ็ดวันมาติดติดกันหลายปี ก็มีโอกาสที่จะเจอเจอคนน้อยอ่ะแล้วคนที่เราเจอในกองถ่ายส่วนมากก็จะเด็กกว่าเรา ถ้าเป็นอายุเท่าเท่าเราก็ส่วนมากจะมี มีครอบครัวไปแล้วอะฮะ แต่ มันมันด้วยทั้งอายุและอาจจะด้วย การใช้ชีวิตที่มันต่างกันอย่างผมก็โตมาจากเมืองนอก อาจจะความคิดอะไรหลายๆอย่างที่ที่มัน มีความคิดที่แตกต่างกันนะครับอันนี้อันนี้ผมไม่ได้มองว่า ไอ้อายุเป็นเป็นหลักมันอย่างที่บอกมันมีปัญหาหลายปัญหาที่มันสะสมมา ขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกคนที่มานะครับขอบคุณครับ